กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเนาะสบายดีเช้าวันพุธเด้อมื้อนี้เนาะก็เป็นเช้าที่อากาศแบบว่าแบบครึมๆเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าความอบเอาแบบ อบเอาแฮง <laughs> ก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้รับโชคลาภกับหวานใจนำเด้อมื้อนี้เนาะก็สิมีทั้งหุ้นแล้วก็ฮานอยแล้วก็หวยลาวเนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดเนาะคลิปดีๆ ที่หวานใจเอาแนวทางให้เนาะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อ เข้ามาแล้วก็ขอให้มีแต่ความโชคดีความ จึงไดเนาะกัน ความเฮงความปังเนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่ว่าบ่เคยแบบว่า มีโชคลาภกับอันแนวทางเนาะพี่น้องเนาะก็ เข้ามาแล้วก็ขอให้ เฮงๆปังๆนำกันเด้อ กะมื้อนี้ก็ หวานใจก็ สิพาพี่น้องมาปังตั้งแต่รอบ หุ้นแล้วก็ขอให้ปังไปฮอดรอบหวยลาวเลยเด้อมื้อนี้เด้อขออย่าให้พลาดเนาะหวยลาวมื้อนี้ก็ หวานใจก็ ให้หลุดไปสองรอบแล้วเด้หวยลาวก็มื้อนี้ก็ สิบ่ให้พลาดขอให้เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเด้อหวยลาวมื้อนี้เนาะก็ความหวังก็อยู่กับที่หวยลาว <laughs> แต่ว่าเมื่อวานเนาะฮานอยเมื่อวานก็ให้อันพอดีแบบว่า โกงกับอาจารย์เนาะอาจารย์ก็ให้3หวานใจก็ให้3เพราะว่าหวานใจก็เอาลงคลิปก่อนอาจารย์เนาะก็เลยแบบบ่ฮู้ว่าอาจารย์เพิ่นให้หยังเนาะหวานใจก็เข้าไปเบิ่งตอนอันหลังเนาะก็เห็นเพิ่นเอาให้3เนาะก็เมื่อวานก็ ตรงกับหวานใจเลย อาจารย์เมื่อวานเนี่ยก็ปังๆเนาะก็ มื้อนี้เฮาก็สิมาปังก่อนเมื่อวานหั้นอีกเด้อมื้อนี้หั้นนะเฮาก็สิมาปังตั้งแต่รอบ หุ้นแล้วก็ ไปจนฮอดหวยลาวเลยเนาะก็เข้ามาแล้วก็ขอให้มีแต่ความโชคดี ท่านใดที่ อยากเข้ากลุ่มเนาะพี่น้องเนาะก็อันคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปของหวานใจได้เด้ออัน เฮาอันนี้คือว่า ท่านใดที่อยากเข้ากลุ่มเนาะแบบว่าเวลาที่หวานใจเอาอันแนวทางลงในคลิปให้ซ้าเนาะบางครั้งก็อาจสิบ่ทันแบบว่าเป็นรอบหุ้น VIP เนาะพี่น้องเนาะก็ สามารถอันคอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อก็อันนี้ก็คือว่าบ่ได้เสียค่าเข้ากลุ่มใดๆทั้งนั้นเนาะก็อันนี้คือเข้ามาเอาโชคลาภนำกันแบบฟรีๆไปเลยเนาะก็บ่มีแบบว่าค่าเข้ากลุ่มหรือว่าค่าจังใดเนาะอันนี้คือแบ่งปันโชคลาภให้กับพี่กับน้องเด้อท่านใดที่อยากเข้ากลุ่มเนาะก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปของหวานใจเดี๋ยวหวานใจก็สิให้อาจารย์เพิ่นเอาเข้ากลุ่มให้เนาะก็บ่มีค่าเสียค่าใดๆเนาะก็เข้าแบบว่ามาเอาโชคลาภนำกันแม่นแหละก็ บ่ต้องแบบไปเสียเงินเสียคำเข้ากลุ่มเนาะก็อันนี้ก็ ฝากนำเด้อท่านใดที่อยากเข้ากลุ่มเนาะก็บางครั้งก็ที่หวานใจก็เฮ็ดกลุ่มไว้ก็เพื่อที่ว่า มื้อใดที่บ่ทันอันลงคลิปให้เนาะหวานใจก็สิเอาลงให้ในไลน์กลุ่มเลยแล้วก็คือแบบว่ารอบเช้ารอบอัน VIP เนาะนิเคอิ VIP ส่วนหลายหวานใจก็เพื่อสิเอาลงคลิปมันก็อาจสิเลยเวลาไปแล้วเนาะก็หวานใจก็สิเอาลงให้ในไลน์กลุ่มเลยแล้วก็ อันนี้คือท่านที่อยู่ในไลน์กลุ่มถ้าแบบว่าเข้ารอบแบบ VIP เพิ่นก็อาจสิ ได้ก่อน <laughs> อันนี้ก็เนาะก็ฝากนำเด้อท่านใดที่อยากเข้ากลุ่มเนาะก็คอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้เนาะหวานใจก็สิให้อาจารย์เพิ่นเอาเบอร์โทรให้แล้วก็ อันไปแอดไลน์แบบว่าเข้ากลุ่มขอเข้ากลุ่มหวานใจเด้อก็เนาะก็บอกอาจารย์เลย ก็มาเบิ่งแนวทางนิเคอิหุ้นมื้อนี้หวานใจให้วิ่งลูด6เนาะพี่น้องเนาะหวานใจเฮ็ดได้6เด้อแต่อาจารย์เพิ่นให้9เนาะ ก็หวานใจก็เจาะให้ก็มี60 61 62 64 65 68แล้วก็69เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้หวานใจให้วิ่งลูด6เนาะนิเคอิหุ้นตอนเช้าก็อยากแนะนำให้วิ่งลูดไปเลยเนาะเพราะว่าเราก็ให้แต่ห่างเดียวเนาะก็คาดบ่จักคู่ก็อันนี้เนาะก็ท่านใดที่ว่า มักก็ตามเอาเนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่ว่าบ่มักก็บ่เป็นหยังเพราะว่า หวานใจก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็หวานใจก็เฮ็ดได้6แล้วก็อาจารย์เพิ่นให้9เนาะ เดี๋ยวหวานใจสิทวนอีกรอบเด้อ วิ่งลูด6เจาะ6ก็มี60 61 62 64 65 68 แล้วก็ 69 เด้อ อาจารย์เพิ่นให้วิ่งลูด 9 เจาะ 9 ก็มี 91 92 94 95 96 แล้วก็ 98 เด้อหวานใจ เอาแนวทางของอาจารย์มาลงให้ทีเดียวแล้วเนาะพี่น้องเนาะบางท่านก็อาจสิบ่ได้เข้าไปเบิ่งในคลิปของอาจารย์ก็สามารถเข้ามาเบิ่งอันในคลิปของหวานใจได้เลยเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะก็ อันนี้ก็ คือหวานใจได้เว้าไปแต่ละเทื่อเนาะพี่น้องเนาะหวานใจก็อาจบ่ทันได้มีรายได้ ในแบบว่าจุดนี้เนาะก็อยากแบบว่าสะสมบ่ว่าสิเป็นอันชั่วโมงหรือว่ายอดคนติดตามเนาะพี่น้องเนาะก็ ยังอีกโดนเนาะก็อันนี้ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆก็อยากให้พี่ให้น้องได้โชคลาภนำเนาะก็บ่ได้แบบว่าไป เน้นหนักในจุดนั้นเนาะก็ว่าก็มีแต่ว่าขอกำลังใจจากทุกท่านที่เข้ามาเนาะก็ เข้ามาชมคลิปให้หวานใจน้อยนึงก็อันนี้ก็คือว่ากำลังใจที่ดีที่สุดของพี่น้องแล้วเนาะก็ ดีใจแล้วที่เข้ามาให้กำลังใจ ก็ ขอขอบใจเนาะ สำหรับท่านที่เข้ามาให้กำลังใจหวานใจตลอดเนาะตั้งแต่รอบแรกเนาะก็หวานใจก็สิเห็นคอมเมนต์ขึ้นมาตลอดเนาะก็ขอขอบใจหลายๆเด้อเข้ามาแล้วก็ ถ้าท่านเข้ามาเอาแนวทางก็ขอให้มีแต่ โชคลาภออกไปเนาะขอให้มีแต่ความโชคดีแล้วก็เข้ามาแล้วก็ขอให้มีแต่ เฮงๆปังๆกับแนวทางเด้อท่านใดที่บ่ได้เข้ามาเอาแนวทางก็ขอขอบใจเนาะสำหรับว่าเข้ามาให้กำลังใจหวานใจเนาะก็ขอขอบใจหลายๆเด้อเนาะ ก็สำหรับอันนี้เนาะก็ สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปของหวานใจแบบว่าเข้ามาติดตามครั้งแรกหรือว่าเข้ามาเบิ่งคลิปครั้งแรกเนาะก็ อาจสิบ่ฮู้ที่ซื้อที่จิ้มแนวทางเนาะพี่น้องเนาะก็ เข้าไปตรงใต้คลิปของหวานใจได้เด้อหวานใจก็สิปักหมุดอัน ร้านทรัพย์ร่ำรวยไว้ให้เนาะก็คือว่า โอนไวจ่ายจริงคือว่ามั่นคงแล้วก็ปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับพี่สำหรับน้องก็ หวานใจกับอาจารย์ก็ได้หาทั้งแนวทางดีๆแล้วก็ร้านที่ว่าเชื่อถือได้เนาะมั่นคงปลอดภัยโอนไวจ่ายจริงเนาะสำหรับท่านที่เข้ามาครั้งแรกก็บ่ทันได้เข้าไปอุดหนุนร้านเพิ่นจักเทื่อเนาะก็เข้าไปแล้วก็บอกว่ามาจากช่องของหวานใจเด้อเนาะทางร้านเพิ่นก็สิแจกเครดิตพิเศษก็คือ50 บาทนั่นเองเด้อพี่น้องเด้อ ก็ฝากร้านทรัพย์ร่ำรวยไว้นำพี่นำน้องเนี่ยเนาะก็อันนี้ก็เพิ่นก็นิสัยดีโอนไวจ่ายจริง ถูกปุ๊บโอนปั๊บเนาะนอกจากว่าแบบว่า พี่น้องที่แบบว่าถูกหลายเนาะเพิ่นก็อาจสิซักซ้าแน่น้อยนึงก็อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติเนาะก็ให้อภัยกันไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เนาะมื้อนี้ก็ ขออวยพรให้พี่น้องที่เข้ามาเด้อก็ขอให้ เฮงๆปังๆตั้งแต่รอบเช้าๆแล้วก็ขอให้ ไปปังจนไปฮอดรอบหวยลาวเลยเด้อมื้อนี้เนาะก็มั่นใจก็สิพยายามเฮ็ดให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเนาะก็ แนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะก็จังใดก็ ขอกำลังใจจากพี่น้องเด้อถ้าบ่มีกำลังใจจากพี่น้องเนาะหวานใจก็ อาจสิไปโตก็อาจสิอืดๆแน่น้อยนึงเนาะเพราะว่ามันเฮา บ่มีกำลังใจสิเฮ็ดหั้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ย้อนว่าได้กำลังใจจากพี่น้องหลายๆท่านที่แบบว่า คอยให้กำลังใจเนาะก็ ขอขอบใจหลายๆเด้อเนาะก็ขออวยพรให้ โชคดีกับแนวทางนิเคอิหุ้นมื้อนี้เด้อแต่ก็อันสามารถเอาไปพิจารณาได้ทุกหุ้นเด้อพี่น้องเด้อที่เป็นหุ้นเนาะบ่ว่าสิเป็น VIP หรือว่าปกติเนาะก็เข้าไปพิจารณาได้เลยเนาะท่านใดที่มักในแนวทางของหวานใจเด้อก็ ขอให้โชคดีเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ